การรักษาภาวะหย่อนสมรรถภาพทางเพศในปัจจุบันนะครับมีอยู่หลายวิธี แต่ว่าวิธีที่ง่ายแล้วก็เป็นที่แพร่หลายกันก็คือการกินยาแล้วก็การทำ Shockwave ซึ่งคนไข้ที่มาผ่าตัดใส่แกนเทียมกับผมนะครับก็ต้องผ่านขั้นตอนนี้มาทุกคน แต่คำถามก็คือว่าต้องกินยาเยอะแค่ไหน ต้องทำ Shockwave กี่ครั้ง ถึงจะเรียกว่าไม่ได้ผล วันนี้ผมมีคำตอบมาให้นะครับ สำหรับยากินการใช้ยาขนาดที่เหมาะสมเช่นไวอาก้า100 มิลลิกรัม ใช้ 4-6 ครั้ง ในระยะเวลา 1-2 เดือนแล้วได้ผลไม่เป็นที่น่าพอใจ แบบนี้เรียกว่ากินยาไม่ได้ผลครับ สำหรับ Shockwave นะครับเราให้ระยะเวลาการรักษาอยู่ที่ประมาณ 6-12 ครั้ง ครั้งหนึ่งใช้ช็อตประมาณ 3,000-6,000 ช็อตนะครับใช้ระยะเวลาการทำ 3-6 สัปดาห์ และสังเกตดูว่าถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น อย่างนี้ก็ถือว่าไม่ได้ผลครับ เพราะฉะนั้น ED ก็เหมือนโรคชนิดอื่นๆนะครับ คือเรามีระยะเวลาและมีการวัดความสำเร็จของการรักษาในแต่ละระดับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ